สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับอาจารย์บอมนะครับ ก็อาจารย์ดรอัฏฐพลอิสระนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และการจัดการเทคโนโลยีอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ก็ครั้งที่แล้วเนาะอาจารย์ได้ ทำการสอนไปในภาคทฤษฎีนะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์อาหารนะครับ ในมุมมองของเอ๊ะว่าทำไมเราต้องวิเคราะห์อาหาร แล้ววิเคราะห์ไปแล้วมันมีผลอะไรยังไงนะครับ ต่อคุณภาพของอาหาร หรือ จะต้องไปทำยังไงเกี่ยวกับการรายงานผลของในผลิตภัณฑ์อาหารที่เราจะผลิตออกไปนำสู่ตลาดนะครับผมก็วันนี้จะมีอีกหนึ่งการทดลองครับที่อาจารย์เซตมาในภาคปฏิบัติให้เราดูนะครับ จากที่อาจารย์สอนไปในภาคทฤษฎีครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดการทดลองของการหาค่าปริมาณกรดในน้ำผลไม้นะครับ เช่น อันนี้อาจารย์เตรียมน้ำผลไม้ จริงๆ การทดลองนี้เป็นการทดลองที่ง่ายครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย แต่ทำไมเราต้องมาเตรียมอะไรอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันก็จะต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับสารเคมีนะครับที่เราต้องระวังเนาะที่อาจารย์สอนไปนะครับ แล้วก็มีชุดเครื่องแก้ว มีค่าอะไรต่างๆ ที่เราจะต้องได้มาแล้วก็เอาไปคำนวณ เพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์กรดเหล่านั้นไปรายงานในฉลากโภชนาการนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้างในการทดลองนี้นะครับ อันดับแรกครับเราก็จะต้องเตรียมน้ำผลไม้ก่อนนะครับ ซึ่งในน้ำผลไม้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีกรดอันหนึ่งก็คือกรด ascorbic acid นะครับหรือวิตามินซีเนาะที่มีปริมาณค่อนข้างสูง อย่างเช่นในน้ำผลไม้หรือในน้ำสับปะรดนะครับ อันดับต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องมีการเตรียมสารเคมีที่เรียกว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับซึ่งเราจะทำการไตเตรตเพื่อหาจุดสมมูลของสารเหล่านี้นะครับในระหว่างกรดกับเบสเนาะ ในตัวอย่างอาหารนะครับแล้วก็จะมีชุดเครื่องแก้วครับได้แก่บีกเกอร์ครับปิเปตเนาะ Erlenmeyer flask ในการไตเตรตแล้วก็สารที่ให้เป็น indicator นะครับหรือเราเรียกว่าฟีนอฟทาลีนนะครับผม อ่ะ ชุดคร่าวๆเนี่ยการทดลองเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูว่าเอ๊ะการทดลองเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนนะครับสำหรับนักเรียนที่อาจจะเคยทำมาแล้ว หรืออาจจะยังไม่เคยก็เดี๋ยวลองดูตามอาจารย์ต่อไปนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรเป็นลำดับแรกและลำดับต่อไปจะต้องทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมน้ำผลไม้ก่อนเลยนะครับ ใส่ในภาชนะ แก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อจะได้ ทำให้การไตเตรตนั้นง่ายขึ้นนะครับ แต่การไตเตรตนั้นเนี่ย เราจะใช้บีกเกอร์อันนี้ไปไตเตรตไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะต้องผิดหลักหรือวัตถุประสงค์ของการใช้เครื่องแก้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะไตเตรตเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับขวดรูปชมพู่เท่านั้นนะครับในการไตเตรต ในปริมาณของ น้ำผลไม้นะครับ เราก็ ใช้ประมาณ 5 ml หรือ 10 ml นะครับทำการปิเปตขึ้นมานะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงเนาะในการที่จะดูค่าให้ได้เป๊ะๆนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องเอาไปคำนวณนะครับหาปริมาณกรดในขั้นตอนสุดท้าย ดังนั้นเราก็ปิเปตนะครับน้ำผลไม้ลงมาในขวดรูปชมพู่เนาะ เมื่อเราได้ตัวอย่างเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก่อนจะไตเตรตนะครับอย่าลืมนะครับต้องหยดฟีนอฟทาลีนทุกครั้งนะครับถ้าเราไม่หยดเนี่ยการไตเตรตของเราจะหาจุดสมมูลไม่ได้เลยเราจะไม่รู้เลยว่าเมื่อตัวอย่างน้ำผลไม้เราเปลี่ยนสีไปแล้วมันใช้ปริมาณของด่างในเนี้ยในบิวเลตเนี้ยเท่าไหร่ในการคำนวณนะครับ ส่วนฟีนอฟทาลีนเนี่ยเราก็จะหยดประมาณ 2-3 หยดก็พอครับ เนื่องจากตัวนี้จะเป็นแค่ตัว indicator เนาะในการให้เราเห็นสีง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือจุดสำคัญนะครับเนื่องจากว่า ตัวอย่างของเราเนี่ยมีสีค่อนข้างออกเข้มเนาะดังนั้นเนี่ยการไตเตรตอาจจะเห็นสียากนิดนึงดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการ ผสมระหว่างฟีนอฟทาลีนกับตัวอย่างเราให้เข้ากันให้ดีที่สุดหรือในบางครั้งนะครับเราอาจจะต้องเติมน้ำกลั่นช่วยให้เกิดการไดลูทหรือเจือจางเพื่อจะได้เห็นสีเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นแต่นี้อาจารย์จะไม่เติมน้ำกลั่นอาจารย์จะให้ดูก่อนว่าในน้ำผลไม้ตัวอย่างเราเนี่ยที่มันเป็นสีเข้มๆอย่างเงี้ยเมื่อเราไตเตรตออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ค่าจริงๆหรือสีจริงๆที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะมาสู่ขั้นตอนการต่อไปนะครับเมื่อเราเตรียมสารเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้เตรียมด่างเนี่ยเทลงไปในบิวเลตเรียบร้อยแล้วเนาะจะได้ไม่เสียเวลาในการอันนี้นะครับก็เมื่อเราเติมด่างให้ถึงจุดสูงสุดนะครับหรือปริมาณ 50 ml ในตัวบิวเลตเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการไตเตรตโดยให้ระวังนะครับตอนหมุนไตเตรตเนาะจะต้องช้าๆปล่อยสารลงมาช้าๆทีละหยดนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราปล่อยลงมาทีเดียวปุ๊บเนี่ยเกิดสีเปลี่ยนไปในปริมาณที่เข้มขึ้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยการทดลองนั้นอาจจะเกิดค่า error ได้นะครับเราก็ไม่สามารถหาค่าจริงๆได้แน่นอนนะครับจากตัวอย่าง จะเห็นไหมฮะอาจารย์จะค่อยๆหยดเลย ค่อยๆหยดคุมทีละนิดนะครับหลังจากนั้นปุ๊บก็จะแกว่งไปด้วยเพื่อทำการผสมนะครับระหว่างสารเคมีของเรากับปริมาณ ของน้ำตัวอย่างนะครับ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าเอ๊ะสีอาจจะเริ่มเปลี่ยนละหรือเปล่า การที่สีเปลี่ยนเร็วหรือเปลี่ยนช้านะครับขึ้นอยู่กับปริมาณกรดในตัวอย่างของน้ำผลไม้เรานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะอาจารย์จะทำช้าๆให้เราเห็นเลย ว่าเอ๊ะมันเริ่มเข้มหรือยังหลายๆคนอาจจะเอ๊ะถ้าเราไม่แน่ใจปุ๊บให้หยดแล้วก็ปิดทีละหยดก็ได้ครับแล้วค่อยผสม ตอนนี้ ลองดูนะฮะเมื่อกี้ น้ำผลไม้ของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เมื่ออาจารย์หยดไปในระดับหนึ่งละตอนนี้น่าจะได้ประมาณ 1.3 หรือ 1.4 ml นะครับจะเห็นว่าน้ำผลไม้ของเราเนี่ยในตัวอย่างนะครับเริ่มมีสีออกชมพูนิดๆละ อันนี้ก็คือ เราถึงการไตเตรตถึงจุดสมมูลแล้วนะครับนี่คือการเปลี่ยนสีแต่ถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยเราอาจจะต้องหากระดาษสีขาวก็ได้ครับ เนาะอย่างในนี้อาจารย์อาจจะเซตว่าเป็นกระดาษทิชชู่แล้วลองมาเทียบดูฮะ เห็นไหมฮะจะเห็นว่าสีเปลี่ยนจากน้ำผลไม้ ที่เป็น ตั้งต้นที่อาจารย์เทไว้ให้พวกเราดูตั้งแต่แรกนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการไตเตรตตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาอ่านค่านะครับปริมาณด่างที่เราใช้ไปนะครับจากนั้นเนี่ยสมมุติเราอ่านได้ 1.4 เนาะ อันเนี้ยเราก็จะเอาค่านี้ครับเข้าไปคำนวณในสูตรการปริมาณหาปริมาณกรดในน้ำผลไม้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะได้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วเราก็รายงานว่าในตัวอย่างน้ำผลไม้ชนิดนี้นะครับมีปริมาณกรดวิตามินซีหรือ ascorbic acid เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็สำหรับเซตการทดลองอันนี้ครับก็จะเป็นเซตการทดลองง่ายๆนะครับในการตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพของอาหารอย่างเช่นน้ำผลไม้ในตลาดทั่วไปนะครับจริงๆก็สามารถตรวจได้กับผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆได้ด้วยนะครับแต่ก็จะมีการเตรียมตัวอย่างที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าตัวอย่างของอาหารแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องมีการเตรียมหรือผ่านกระบวนการอย่างไรก่อนที่จะได้ในรูปของเป็นของเหลวเนี้ยที่จะพร้อมในการไตเตรตหาปริมาณกรดนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของการหาปริมาณกรดในอาหารนะครับอาจารย์ก็หวังว่าพวกเราจะได้ดูวิธีการทำอย่างง่ายๆนะครับและที่อาจารย์สาธิตให้ดูนะครับแล้วก็กลับไปทดลองเองได้ในห้องแลบของทางโรงเรียนเนาะที่เราต้องเตรียมการทำอาหารขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพอาหารนะครับในการที่จะไปรายงานผลหรือนำไปสอบแข่งขันต่างๆนะครับหรือร่วมลงเวทีการแข่งนวัตกรอาหารรุ่นเยาว์ในต่อไปในอนาคตนะครับก็สำหรับวันนี้ก็อาจารย์ก็ขอบคุณนะครับที่ได้ตั้งใจเนาะในการรับชมของคลิปอาจารย์ในการทำการสาธิตในการตรวจสอบคุณภาพอาหารเบื้องต้นตรงนี้ให้ก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็อาจารย์ขอบคุณครับ